อีกสักครู่นะครับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสาม กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ เดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สามผู้โดยสารขึ้นจัดหาที่นั่งของท่านได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขณะนี้ได้กำหนดเวลา ขบวนรถ สี่สาม ออกจากสถานีนะครับด้วยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สาม กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีออกจากสถานีศาลายาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมเป็นสถานีถัดไปนะครับ
ออกแล้วนะครับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสาม นะครับ นำเป็น ห้าสองสี่สอง ห้าสองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ห้าสองสองเจ็ด นะครับปิดท้าย ขอให้ผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยครับ